สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะของวันที่สิบสองค่ะ เมื่อวานนะคะลาวสามัคคี เข้าแค่ในตารางนะคะหนึ่งศูนย์ค่ะ ตัวเจาะหลุดนะคะ ส่วนลาวกาชาดนะคะ ได้กันที่เด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ตารางก็มาที่สามเจ็ดค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้กันไปแค่ รอบเดียวนะคะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางนะคะลาวสามัคคีได้หนึ่งศูนย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ ส่วนลาวกาชาดมาตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนจะสายวิ่งสายรูดก็ได้กันไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะ ตัวเจาะเจ็ดสามนะคะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่สิบสองนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ตอนนี้แอดก็ทำคลิปไว้นะคะหกโมงเช้านะคะ อ่ะวันนี้แอดจะไปธุระนะคะเพื่อนๆจ๋า ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยเด้อ อ่ะ แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ที่แอด ทำแบบนี้ไว้เนาะ ใครชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ หรือว่าพิจารณาดูในตารางได้เด้อพี่น้องจ๋าลองจับดูนะคะ แตกบ่อยนะคะในตารางเนาะ หรือว่าเอาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ อ่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า